สวัสดีครับ ผมก็นี้นะครับ บ่อนี้ที่หมดไปนะครับ 26 จรวดไฟนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเพาะแบบอิงธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ปล่อยตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาหา วอร์ดกันนะครับ ผมว่าคู่นี้เขาก่อวอร์ดหรือยังนะครับ นี่สภาพนะครับ ใบเตยผักตบนะครับ นี่นะครับ ดอกผักตบนี่นะครับ สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาหาดูกันนะครับ เพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน ไม่มี ไม่มี ที่ผมคาดว่าน่าจะมีก็คือตรงนี้ แป๊บเดียว น่าจะมีตรงนี้ นั่นไง เห็นแล้ว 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 นี่ครับ เห็นปะ ว้าย โอเค โอเคครับ อย่าไปยุ่งนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว หาอยู่ตั้งนาน โอเคนะครับ นี่ก็คือสภาพบ่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ